สำบายดีพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเรายังบ่ทันได้ตั้งเวทีพี่น้อง เพิ่นรออิหยังอยู่คือ รอผู้จัดมา มาบอกพี่น้อง ว่าให้ตั้งหม้องใดเนาะทีมงานบ่หลับบ่นอนยังไม่ได้ตั้งเวที นอนตามร่มตามเงาตามใต้ท้องรถหมู่นั่นล่ะพี่น้อง ว้ายแดดออกแล้วบัดนี้
เฮ้ยข้าวมันไก่เถอะแม่เล่ามาให้
ฮะ
มาให้เจ้า
เอาไม่เจ้า
ตัว
ไม่เจ้าเจ้าได้บ่
บ่ผมบ่กิน
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเล่าอั่นที่เล่าลอตเตอรี่มาให้ไหม
อืม
พูดลงไปหาแม่ยายไลทั้งไต
ว่าขี่แท็กซี่มานั่นบ่เห็นรถแท็กซี่อยู่
แม่น มึงเซ็ตกู มึงโทรมาหากูแคปหน้าจอมึงกูลงสาธารณะแม่งเลยอะนะ
ยังเกาะ มีผู้สาวหรือผู้บ่าวก็โทรมาหาพอเลื่อน
ลงสาธารณะไปเลย
มีผู้สาวหรือว่าผู้บ่าวก็โทรมาหาพอเลื่อน
โพสต์ไปเลย นี่
ว่าพอเลื่อนมีเงินจักบาทเกาะ
โอ้ว่าผม
แปดสิบแปดล้าน
ไปอีหยังเกาะหรือว่าไป
แปด แปดสิบกว่าล้านนะครับ
หรือว่าไปเฮ็ดหยังเกาะ
ไปฟอกเงินแปดสิบกว่าล้าน ฟอกเงินแปดสิบแปดล้าน
จะไปได้มันจะใส่จะไปกวนพ่อคุมท้องโกบริ
ก็ยังว่า
จะไปได้คุมท้องโกบริอยู่เขาอันอิหยังก็เขาอีเกียติเขาอีเกียตอนนั้นซากันพี่นั่นนะแม่นเด้เนาะเขาอีเกียตอนเนาะเออคันอันรถไฟเขาไปถมไปหัน
นุ่งเสียแน่เถาะ
โอ้ยฮ้อนกระดอน
เรา เราว่าผมไปเปิดอัน
โอ้ย
เปิดบัญชีม้าอยู่อันอยู่สุโขทัย
บ่นุ่งละเราร้อน ซั้นก็ลากไปหาอีพ่อลุงติล่ะคันว่ามันห่มนำเลา
เออซึ่งลงไปอะไรกันหนี้บ้าง
แต่ว่าแดดก็สิไล่แล้ว
หนูก็ว่ามันแดดเด้หนูย่างไปแล้วย่างหนูก็ได้ขึ้นมาเนี่ยที่แรกหนูคิดว่าเขาเจ้าเข้าไปอยู่ในร่มไม้
เออ เออ แดดแล้ว
แต่ว่าห่มมันก็สิมาทางนั้นเด้ล่ะเราไปตั้งเอาผ้าไปปูก็สิห่มพอดีได้ล่ะนะ
พุ่น
ล่ะเอาข้าวมันไก่มากินด้วยเมติ้งบ่กินบ่บ่กินของเมติ้งนี่น่ะ
นี่เด้อเจ้าคือบ่กินลาบบ่ซั่นน่ะ
เบื่อ เบื่อ
บ่กินจั่งใดผู้หนึ่งอิ่มไปว่าหั้นเนาะ
จะไปกินที่ข้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อการเขาโทรมาให้เอาเข้าไปกินเข้าไปกินข้าวว่าได้ได้ว่าได้
กินโลด
เอาบ่ไงซั่นนั้นจังเว้ากันลูก
ซั่วสิกินก็สิพู้นล่ะบ่ายพู้นล่ะ
เออจังสิโทรถามข่าวใหม่ว้า
ไอ้ดอกมีผู้มีเงินแปดสิบแปดล้าน เอาเอาพัดลมเราลงมาแหมเฒ่าโซลาร์เซลล์แหมซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาอั่น
มันลมไป
ย้ายไปพุ่นเฮาเอาสาดไปปูพุ่นสกปรกบ่ไปเบิ่งอัน
ซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาบ่เปิด
ผู้ใดจะไปดูให้
ไปง่ายก็ง่าย
มันมียุงบ่ล่ะอยู่ในอันหั้น
บ่ได้เข้าไปในพูนอยู่นี่
นี่อยู่
มันแดดแล้วเลาอยู่มันแดดเด้ข้อยย่างมา
ก็สิเอานี่ไปนี่
โจมเต้นไป
หืมมันคักบ่แต่เนี่ย
ได้หน้าตามันเป็นจั่งใดล่ะนี่
มันคัก
พญ
พี่น้อง
บ่
สุรวิทย์
ธรรมดาเดะพอเลิ่น
พญสุร
กูแคบไว้กูแล้วกูแล้วมึงตัวแล้วมึงไงกูนั่นกูแคบได้ดำมือไหนดำมือกูอย่าลงไปจานมึงยังวะ
ฟอกเงินแปดสิบแปดล้าน
ที่คุยกับมันโดนต้องการรูปมันซื้อดิมันว่าเนี่ยรูปมันต้องการรูปมันเลยนะต้องการได้แล้วเขากัดเดี๋ยวนี้ก็เสีย
คือบ่เอาน้ำจิ้มใส่ล่ะบัดนี้
เขาสิฟ้องเขาแล้ว
วางไหนอยู่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันจะแกล้งคอลเซ็นเตอร์จ้ะ
โอ้ซื้อน้ำมาฝากคนนะเทาเอาเพิ่งมาที่เหนียวลูกเต้าแล้ว
ป๊า ด ปื๊ด
กำลังหิวน้ำหิวน้ำ
พี่น้อง
ให้
เลย
พ่อกันชัยอยู่ไหมครับ
อยู่จ้ะ
ใจที่นี่แหละพ่อเรือนอยู่ด้วยกัน
อยู่อยู่พ่อกันชัยอยู่อยู่
อันนี้มัน ให้พอยุทธ
จ้า
อ่า แล้วก็อันนี้ให้พอยุทธ
ขอบคุณค่ะเอาแม่เฒ่าเที่ยวน้ำพอนะ
ครับ อันนี้ อันนี้ให้พ่อกันชัยอะ
จ้า
จะลงไปหาแกเองไหมหรือ หรือจะฝาก
พาเราไปที่ละพ่
พอเลื่อนซ้อนไทยซะนะ
อย่างน้ำนาเล่าก็ได้
เดิน ไกลไกลไหมเดินเดินไปก็ได้
นี่นี่อยู่หลังรถบัสเนี่ย
ไม่ไกลไม่ไกล
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
คุณพ่ออย่างน้อนอ
พอต้นครับ
พ่อต้นขอบคุณคุณพ่อต้นเด้อได้น้ำ
FC น้องผู้หญิง
FC อีหลาน้อย
ครับ ดูตลอดแต่ไม่คอมเมนต์
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ต้นเดินเดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้
มันจังยังไง
ครับ
ขอบคุณเด้อรวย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 สุขภาพร่างกายแข็งแรง
รถเก๋งจอดอยู่นั่น
ไปไม่ถูกครับตรงไหน
นั่นนั่นเนี่ยเดินมันจะเป็นนั่นไปอยู่นั่น
ไปแม่พ่อ ให้พ่อเลื่อนภาพไปเนี่ยโซเฟอร์โซเฟอร์พอกันใช่
เดินไปได้ครับเขาไม่ว่า
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพ่อต้นเด้อ FC อีหลาน้อย ได้น้ำมาฝากพอหยุดพอกันใส่พี่น้องคนลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บางก็ได้
เอาน้ำแข็งใส่พี่นางน้ำแข็งใส่น้ำเนี่ยมันเป็นตะคือกับ
ถามอยู่ว่าพ่อบ่
มันเป็นตะคือกับ มันเป็นตะคือกับไปทางเขาตันตา
อืมแล้วน้ำแข็งอันบอกแล้วเอาถุงเอามันเป็นอิหยัง
นั่นนี่ฝานั่นไหม
ติกนี่
นี่พี่ทางในพี่
เออ
มันคำโอ้ยลมพะไง
โอ้
มันลมแห้งโอ้ลุงยายพอดมากินนมเปรี้ยว มากินนมเปรี้ยว
ต้องเอาน้ำแข็งอีกเนาะ
กินแล้วเด้เพิ่นว่า
กินนมเมีย
นมนมเมียใหญ่อยู่ติคือดอยกินแล้ว <laughs> อ่ามาพี่มาพี่สิว่าวันหนึ่งสู้ฟัง
เอ้ยมันปวดหลายมันก็อันนี้
พี่น้องเอ้ยเพิ่นใหญ่เลื่อนก็บ่ปิดอันนี้ก็ของแม่งวัน
เรากำลังสิกินข้าวแต่บ่ได้กิน
บ่มีกระแตบ่เทปลาดุกตากแดด
นอนรถพ่อนอนนั่นล่ะ
โอ้ยมีอยู่เด้ล่ะ
อืม
อยู่ไสบุ
อิหยัง
โฮมจังไดมันบ่ได้
ตากแดด
ท้องกันนอน
โฮมเด้
ตัว
นั่นล่ะ
นั่นน่ะ มันบ่ได้ห่มจักเม็ด
นอนนำอีหลงนั่นแหละเจ้า
แดดกะด้อ บ้านในนอนเลิกแก๊กทุ่มขึ้น
มือนอนจนแจ้งเลยซุมนี่
ตีสามบ่ได้นอนเด้นั่นเอาปัดฮอดนาฬิกาโอแว่นแว่นตา
ผมสิบอก
กันออกจากตุ่มออกจากจากโมง
แจ้งเหรอนอนจนแจ้งจนเขาจะได้มาเคาะประตูบ่ละ
แจ้งแล้ว
เรียนเรียนแจ้งเลยบ่
มื้อเช้าดิ ไว้แต่เว้นคืนพุ่นเหรอ
แจ้งแล้ว
โอ้ยคือดีแท้บัดจะไดคือได้เรียน
เลิกตีสามเนาะ
เลิกตีสามเนี่ยพ่อลุง
จะไดคือได้เรียนกัน
เลิก
อ่ะ
แจ้ง
ตีสามมื้อเช้าเขา
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้
จังเที่ย
จะเอาของขึ้นแล้ว
ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าอันนี้พี่ชายแม่ติงมาส่งกับข้าว
ใส่น้ำ ใส่น้ำมัน
สำหรับคลิปนี้
นี่ไหม
สำบายดีพี่น้อง
น้ำแข็งนี่น้ำแข็งบ่